สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำการใช้บริการฐานข้อมูล Ookbee Buffet Corporate ค่ะ ผู้ใช้งานสามารถเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์หอสมุด โดยพิมพ์ library.rmutl.ac.th ค่ะ เมื่อผู้ใช้เข้ามายังหน้าเว็บไซต์หอสมุดนะคะ ให้ผู้ใช้คลิกไปที่ eBook e-database ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างสุดค่ะ เมนู Ookbee จะอยู่ด้านขวามือนะคะ หน้านี้นะคะจะแสดงเกี่ยวกับคู่มือการใช้งาน ผู้ใช้สามารถดาวน์โหลด Application ใช้งานผ่านหน้าเว็บไซต์นี้ได้ค่ะ แต่ก่อนที่ผู้ใช้จะดาวน์โหลด Application นะคะ ผู้ใช้จะต้องทำการดาวน์โหลดคู่มือการใช้งานก่อน เพราะก่อนที่จะใช้ Application ได้ผู้ใช้จะต้องเข้าไปลงทะเบียน ยืนยันสิทธิ์การใช้งานก่อนค่ะ วิธีการลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์นะคะ ผู้ใช้สามารถเข้ามาดูได้ที่คู่มือการใช้งานค่ะ วิธีการลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์การใช้งานนะคะ ให้ผู้ใช้เข้าเว็บไซต์ corporate.ookbee.com หลังจากนั้นนะคะ ให้ผู้ใช้กด Apply Here ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้ผู้ใช้กรอกอีเมลหรือ Account Wi-Fi ของมหาวิทยาลัยค่ะ และกด Activate ค่ะ ระบบจะขึ้นให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คือ Password และ Username ค่ะ เมื่อผู้ใช้ดาวน์โหลด Application เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ใช้งานสามารถเข้า Application ได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ผู้ใช้งานจะต้องทำการเข้าสู่ระบบก่อน โดยคลิกไปที่สัญลักษณ์ 3 ขีด มุมซ้ายมือนะคะ หลังจากนั้นกดคลิกที่นี่เพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ ลงชื่อเข้าใช้ Application จะขึ้นให้ผู้ใช้กรอกอีเมลและ password ที่ผู้ใช้ได้ทำการลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ไปเมื่อสักครู่นะคะ และกดลงชื่อเข้าใช้ค่ะ จะเป็นการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ในหน้าแรกนะคะ เมนูด้านซ้าย 3 ขีดนะคะ จะเรียกว่าเมนูการใช้งานต่างๆ และแถบด้านล่างนะคะ จะเรียกว่าเมนูทางลัดค่ะ แอปพลิเคชัน Ookbee เป็นแอปพลิเคชันสำหรับอ่านหนังสือบนอุปกรณ์แท็บเล็ตและมือถือ มีเนื้อหาให้บริการ 3 ประเภทค่ะ 1. นิตยสาร 2. หนังสือ 3. หนังสือเสียง ผู้ใช้งานสามารถเลือกรูปแบบของเนื้อหาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายเล่มหรือบุฟเฟ่ของเราจะเป็นการให้บริการแบบบุฟเฟ่ค่ะ หากผู้ใช้ต้องการค้นหาชื่อเรื่องชื่อหนังสือ ที่ผู้ใช้สนใจนะคะ ให้ผู้ใช้ไปที่สัญลักษณ์ แว่นขยายนะคะ และพิมพ์คำค้นหลังจากนั้นกด search ได้เลยค่ะ วิธีการใช้งานและวิธีการตั้งค่าของ Application Ookbee ค่ะ เมนู 3 ขีดด้านซ้ายมือนะคะ จะเรียกว่าเมนูการใช้งานต่างๆ ในเมนูแรกนะคะ คือเมนูชั้นหนังสือของฉัน เมนูนี้นะคะ ไว้สำหรับดูหนังสือที่ผู้ใช้ได้กดอ่านทั้งหมดนะคะ และหนังสือที่ผู้ใช้ได้ทำการบวกเพิ่ม จะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่เมนูนี้นะคะ 2. เมนูบุฟเฟ่ค่ะ เมนูนี้นะคะสำหรับดูแพ็กเกจของเรานะคะ 3. เมนูร้านหนังสือ เมนูนี้นะคะ จะแสดงรายชื่อหนังสือทั้งหมดที่มีบริการใน Application นะคะ และผู้ใช้สามารถเลือกรูปแบบได้ไม่ว่าจะเป็นรายเล่มหรือบุฟเฟ่เมนูบริการอื่นๆของเรานะคะ ผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้งานตามความสนใจของผู้ใช้ได้เลยค่ะ เมนูการตั้งค่าจะเป็นการตั้งค่าภายใน Application การใช้งานต่างๆนะคะ สามารถตั้งค่าได้ที่เมนูนี้ค่ะ ในส่วนเมนูขอความช่วยเหลือนะคะ จะเป็นกล่องข้อความสำหรับสอบถามเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะคอย support ตอบคำถามตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที สามารถสอบถามได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดค่ะ เมนูการตั้งค่านะคะ เมนูแรกค่ะ โปรไฟล์สำหรับแก้ไขโปรไฟล์ของผู้ใช้ค่ะ 2. นิตยสารที่เป็นสมาชิก ผู้ใช้งานสามารถดูนิตยสารที่ผู้ใช้เป็นสมาชิกอยู่ได้ที่เมนูนี้นะคะ เมนูอุปกรณ์ที่ลงทะเบียนเมนูนี้นะคะ จะใช้สำหรับกรณีที่ชื่ออุปกรณ์เต็ม สามารถเข้ามาลบชื่ออุปกรณ์ได้ที่เมนูนี้ค่ะ และเมนูเรียกคำสั่งซื้อนะคะ เมนูนี้นะคะจะใช้ในกรณีที่ผู้ใช้ดาวน์โหลดอยู่ แต่มีปัญหาติดขัดทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ผู้ใช้งานสามารถเข้ามาที่เมนูนี้เพื่อแก้ไขปัญหาได้ค่ะ และยังมีเมนูการตั้งค่าต่างๆ และข้อมูลเพิ่มเติมให้ผู้ใช้ได้เลือกใช้นะคะ วิธีการเลือกอ่านนะคะ เมื่อผู้ใช้เลือกดูหนังสือและได้หนังสือที่ผู้ใช้ต้องการจะอ่านแล้วนะคะ ให้ผู้ใช้คลิกไปที่หน้าปกหนังสือ หลังจากนั้นกดที่อ่านเล่มนี้ได้เลยค่ะ จะสามารถอ่านได้ทันทีเลยนะคะ หากผู้ใช้ต้องการที่จะติดตาม ให้ผู้ใช้กดที่ติดตามได้เลยค่ะ ในส่วนเมนูบวกเพิ่มด้านข้างเมนูติดตามนะคะ เมื่อผู้ใช้คลิกเข้าไป Application จะทำการดาวน์โหลดไปไว้ที่เมนูชั้นหนังสือ ผู้ใช้สามารถกลับไปอ่านแบบออฟไลน์ได้ค่ะ เมนูนี้นะคะจะต่างกับการกดอ่านเล่มนี้ค่ะ เพราะว่าการกดอ่านเล่มนี้นะคะจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ หากผู้ใช้ต้องการอ่านฉบับที่ผ่านมานะคะ ให้ผู้ใช้เลื่อนลงมา และเลือกดู หนังสือที่ผู้ใช้สนใจและกดคลิกเข้าไปอ่านได้เลยค่ะ ในส่วนฟังก์ชันของหน้าหนังสือนะคะ เมื่อผู้ใช้กดคลิกเข้าไปอ่าน ฟังก์ชันจะขึ้นให้ผู้ใช้ได้เลือกใช้งานค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะ จะเรียกว่าไทม์ไลน์หน้าหนังสือ ผู้ใช้สามารถเลื่อนดู และเลือกดูก่อนที่จะกดเข้าไปอ่านได้ค่ะ ฟังก์ชันที่ 2 คือเมนูการตั้งค่า จะมีหน้าปกสารบัญล็อกหน้าจอ สไลด์ซ้าย สไลด์ขวา เมนูนี้นะคะจะเป็นการเริ่มต้นจากการอ่านด้านซ้ายหรือด้านขวาเราสามารถเลือกได้ค่ะ เมนูหน้าเดี่ยวหน้าคู่ และเมนูปกติตรงนี้นะคะ ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มความสว่างของหน้าจอปรับแสงสว่างของหน้าจอที่เมนูนี้ได้ค่ะ หากผู้ใช้ต้องการจะกดแชร์เนื้อหานะคะ ผู้ใช้สามารถกดที่ปุ่มแชร์ได้เลยนะคะ และหากผู้ใช้ต้องการที่จะบุ๊กมาร์กเนื้อหาภายในหนังสือนะคะ ผู้ใช้สามารถคลิกไปที่สัญลักษณ์มุมบนขวานะคะ กดเข้าไป Application จะทำการบุ๊กมาร์กหนังสือเล่มนั้นนะคะ ผู้ใช้งานสามารถกลับไปดูที่บุ๊กมาร์กได้ในเมนูบุ๊กมาร์กค่ะ หากผู้ใช้มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ Application Ookbee ผู้ใช้สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่หอสมุดสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ตามรายละเอียดที่ปรากฏค่ะ